สวัสดีทุกคนนะครับ เรากลับมาอยู่กันใน TABS กับอัปเดตล่าสุดกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้นะครับทางซ้ายมือตรงนี้นี่คือ Dark peasant น่าจะเห็นกันไปในคลิปที่แล้วแล้วนะฮะว่าความสามารถเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ มีการปล่อยพลังแล้วก็ใช้ถุงมือในการจับคู่ต่อสู้นะฮะ รวมไปถึงถุงมือนี่ก็เป็นเกราะด้วยนะฮะ ป้องกันการโจมตีได้ด้วย เรียกได้ว่าน่าจะเก่งที่สุดในตอนนี้แล้วนะฮะ ค่าตัวถึง 10 ล้านเลยนะครับในการซื้อตัวเข้ามาตัวหนึ่ง ขวามือนี้ก็เช่นกันฮะ เก่งไม่แพ้กัน สามารถจู่โจมได้เร็วบินได้ด้วยนะครับ นี่คือ Super peasant นะฮะ แต่ก็อาจจะเก่งน้อยกว่า Dark peasant อยู่นิดนึงนะฮะ แต่ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับ ค่าตัว 10 ล้านเช่นเดียวกัน ทั้ง 2 คนเนี่ยตอนนี้น่าจะไม่มีใครมาสู้ได้แล้วนะฮะ ถ้าตัวต่อตัวนะครับ แต่วันนี้ผมแนะนำคนหนึ่งฮะที่น่าจะต่อกรกับเขาทั้งคู่ได้นะครับ นั่นคือ คุณ <laughs> น่าจะไม่ต้องบอกชื่อใช่ไหม อาจารย์ไซนะครับ อาจารย์ไซของเรา วันนี้นะฮะเขามาเป็นคู่ต่อสู้ของสองคนนี้นะครับ อาจารย์ไซของเรานะฮะแน่นอนครับ1หมัด1คิว ไม่ต้องพูดมากเลยนะฮะ ถ้าต่อยโดนนี่คือเรียบร้อยแน่นอน แต่ความสามารถอื่นๆนั้นจะมีอะไรบ้างนะฮะ เรามาดูความสามารถของเขาก่อนละกันนะครับ มันเป็น mod นะฮะ มันไม่ได้อยู่ในเกม <laughs> เริ่มจากขวามือนะฮะ อันนี้คือแก๊งคาวบอยนะครับ ในยุคคาวบอยที่ผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพาเขามาสู้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ใช้อาวุธเป็นปืนนะฮะ แน่นอนมีการยิงปืนแน่นอน อาจารย์ไซของเรานะฮะ จะสามารถป้องกันกระสุนได้หรือเปล่านะครับ อาจจะต้องชะลอนิดนึงนะครับ อาจารย์ไซเหมือนจะบินมาฮะ บินมาแบบ โอ้กันกระสุนได้ ต่อยหรือยังเมื่อกี้ยังโอ้ดูกระสุนกระเด็นครับ กระเด็นแบบไม่โดนผิวเลยอะ ลงไปนอนนิดนึง ยังไงยังไง ต่อยไปแล้วฮะ ไปไหนแล้ว ลงไปนอนเรียบร้อยฮะ คนละหมัด แป๊ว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  <laughs> จีลูปาตู เรียบร้อยครับ สมชื่อฉายาของอาจารย์ไซนะฮะหนึ่งหมัดหนึ่งคิว เรียกว่าเอาหัวไปตลบในฝุ่นเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ต้อง slow นะฮะ ดูแบบ เจ้าเจ้ากันเลยนะฮะ ต่อยไม่โดนมีการหลบฮะมีการหลบ มีการหลบ มีการหลบ ต่อยไปฮะ เรียบร้อย ใครโดนต่อยกระเด็นเลย ยังไงฮะ ไม่มีใครยิงเข้าเลยนะครับ กันกระสุนได้ เอาไงยังไงยังไง โอ้โห หมัดเดียวสองคน อาจารย์ไซของเรานะฮะ เรียบร้อยลองเปลี่ยนบ้าง อีกคนหนึ่งที่อัปเดตมาล่าสุดนะฮะ นั่นก็คือเทพทอนั่นเองนะครับ ใช้สายฟ้าแล้วก็ใช้ค้อนตีได้นะฮะ อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่า Dark peasant นะครับ แต่ว่า damage ก็น่าจะรุนแรงอยู่นะฮะ ในการใช้ค้อนแล้วก็สายฟ้านะครับมาดูกัน อาจารย์ไซมานะฮะ บินมา โอ้ไม่โดน หลบได้ กระเด็นไปหนึ่งโอ้โหไปนู่นเลยครับ โอ้โห ต่อยแรงมาก โอ้โห ยังไงยังไง หมัดหนักทีเดียวนะฮะ นี่สายฟ้าโดนบ้างหรือเปล่า เหมือนจะไม่โดนเลยครับสายฟ้า โดนแล้วโดนค้อนหลุดเลยครับ สู้ไม่ได้ฮะ ไปนู่นเลยฮะ สู้ไม่ได้นะครับเทพทอ10 กว่าคนอาจารย์ไซคนเดียวครับเรียบร้อย เรามาเปลี่ยนเป็นนักสู้ระยะประชิดตัวกันบ้างนะฮะใช้หมัดเหมือนกันนี่คือ Super Boxer นะครับอาจารย์ไซครับบินไปแล้ว ยังไง ดูฮะต่อยโดนไหมเหมือนจะไม่โดน ออกเขามาลุมต่อย โอ้โห มองไม่ทันครับมองไม่เห็น เรียกว่าเข้ามาลุมต่อยกันหมดเลยอันนี้โดนต่อยแล้วฮะ เรียบร้อยหลับตาไปหนึ่งคน โอ้โหสู้กันดุเดือดสู้กันดุเดือดมองไม่เห็นครับมองไม่ทัน ต่อยกันนวมหลุดกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหมองไม่ทันฮะ อาจารย์ไซก็โดนต่อยใช่ไหมโดนเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นอะไรฮะ นิ่งๆ อ้าว เดี๋ยวสิ อาจารย์ไซไปไหน <laughs> อ่ะไม่สโลว์แล้วให้เขาสู้กันเอง ชุลมุนมากฮะการสู้ครับเขามารุมกันนะฮะ โอ้โหโอ้โห ดูครับเขามารุมต่อยกันกระเด็นกันออกไปฮะ ยังไงอาจารย์ไซเมื่อกี้ พลาดตรงไหนฮะ อาจจะผิดจังหวะไม่ได้ต่อย เหลือไม่ถึง10แล้วมั้งฮะตอนนี้ อาจารย์ไซได้ไหม ได้ครับชนะฮะรอบนี้เมื่อกี้อาจจะผิดพลาดนะครับ อาจจะสะดุดอะไรนิดหน่อยล้มหัวฟาดพื้น ชนะไปนะฮะ ลองมาเป็นแบบตัวใหญ่กันบ้างนะฮะ ใจแอนนะครับ ลองมาดูว่าเจ้ายักษ์พวกนี้จะสู้กับอาจารย์ไซได้หรือเปล่านะฮะ ยังไงอาจารย์ไซ สู้ได้ไหม <laughs> กระเด็นเลย ยักษ์ก็ยักษ์เหอะ โอ้โห หมัดเดียวเท่านั้น คราวนี้นะฮะมาถึงคู่เอกของเรานะครับคนแรก Super Peasant นะครับ ก็พอๆกับ Super Boxer เมื่อกี้นะฮะแต่อันนี้คนเดียวนะครับรวมเข้ามา บินได้ด้วยนะครับเจอกับอาจารย์ไซนะครับ1หมัด เรามาลองดูนะครับว่า1หมัดของอาจารย์เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่ากับ Super Peasant นะฮะ บินมาโอ้โหบินมาก่อน ชิงโอกาสก่อนฮะโจมตีก่อนลอยขึ้นไปครับ ลากอาจารย์ไซขึ้นไปอาจารย์ไซได้ต่อยหรือยังอ้าว ต่อยกลางอากาศใช่ไหมเนี่ยสีแดงชนะครับอาจารย์ไซชนะ one punch จริงๆด้วยครับหมัดเดียวเท่านั้น ให้โอกาสอีกรอบนึงนะฮะสำหรับ Super Peasant บินมาใหม่ครับ เฉียวไปฮะ บินกลับมาลากตัว ได้ต่อยไหมจะได้ต่อยไหม จะได้โจมตีหรือเปล่าเอาจมดินอีกแล้ว อาจารย์ไซติดลงไปในดินเดี๋ยวก่อน เอ้า เอาสีน้ำเงินชนะแล้วจะไปเห็นไหมเนี่ย ลากไปในดินทำไมเอาใหม่ไม่นับเอาใหม่ฮะไม่นับเมื่อกี้มองไม่เห็นโดนต่อยไปครับลากมาจมดินอีกไหม วนไป2รอบ เอาหัวโขกไปฮะ ไซตามะได้ต่อยหรือยังยังเลยนะครับยังไม่มีโอกาสได้ต่อยเลย ลากไปลากมาอยู่ฮะ ยังไม่มีจังหวะได้ต่อยนะครับ คือถ้าเกิดดูปกตินี่ดูไม่ทันนะฮะยังตั้งตัวไม่ได้นะฮะไซตามะ ชนไปหลายรอบแล้วนะครับ ไม่มีโอกาสได้ต่อยเลยฮะ ลากไปลากมา จะจบไหมวันนี้ จะสู้ได้หรือไม่เหมือนจะได้ต่อยแล้วเหมือนจะได้ต่อยแต่ต่อยไม่โดนใช่ไหม โอ้โห จะลากไปถึงไหนครับอ้าว สีแดงชนะครับไปต่อยตอนไหนเนี่ย คือไม่มีโอกาสได้เห็นจังหวะต่อยเลยนะ ลากไปลากมาอย่างเดียว โอเครอบนี้ ปล่อยแบบปกตินะฮะ ไม่สโลว์แล้ว ดูกันต่อยเร็วๆนะฮะโอ้โหโอ้โห เหมือนการ์ตูนเลยนะ <laughs> เรียบร้อยครับชนะไปอาจารย์ไซ ไหนท่าต่อยเขา ต่อยข้างไหนเนี่ย นี่ใช่ไหมต่อยหันหลังด้วยใช่ไหมเนี่ย ต่อยหรือเตะ ทีเดียวฮะเรียบร้อย แพ้ไปนะสำหรับ Super Peasant นะครับยังมีอีกหนึ่งคน และผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้นะฮะนี่คือ Dark peasant แน่นอนครับจะเข้ามาโจมตีเขาไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะมีเกราะป้องกันมีถุงมือในการดึงคู่ต่อสู้นะครับ อ่ะมาลองดูว่า One Punch นะครับต่อยหมัดเดียวจะได้ต่อยหรือเปล่า มาแล้วครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนั่นไงฮะถุงมือมาก่อนเลยครับ ปล่อยพลังมาโอ้โอ้ อ้าว แพ้ครับ สู้ไม่ได้ฮะ รอบแรกแพ้ไปครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่มีโอกาสได้โจมตีโดนถุงมือดึงครับผมไม่เห็นนะฮะเมื่อกี้ว่าโดนอะไรนะครับไม่รู้แพ้ยังไงโดนถุงมือดึง ลงมาตีกับพื้นฮะ แต่ว่าการพลังได้นะครับได้ยินเสียงเหมือนการพลังในการโจมตีแต่ว่าไม่กันถุงมือนะฮะ ถุงมือดึงได้โอ้โห 3-4 ถุงมือแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโขกไปเอ้า อาจารย์ได้ต่อยครับหมัดเดียวเรียบร้อย เสมอกันไปครับ 1-1 ฮะรอบตัดสินนะครับคราวนี้ ถุงมือจับมาแล้วครับโขกไปอ้าว จมดิน ผมว่าที่แพ้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะจมดินแน่เลย ใช่ไหมพอจมดินแล้วแบบขยับไม่ได้ เนี่ยจมดินทะลุไปแพ้ คือถ้าเกิดทะลุดินแพ้แน่นอนฮะ เปลี่ยนแมปดีไหมแมปนี้มันทะลุดินได้ มีอาการแหลกหน่อยๆนะฮะโดนจับทุ่มใส่พื้นไปตรงนี้เป็นพื้นหญ้าครับ โดนจับไป2ถุงมือนะฮะ กระเด็นไปนู่นครับโดนจับโยนไปตรงนู้นโอ้โห ยังไงยังไงวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาครับ จะได้โจมตีหรือเปล่านัดสุดท้ายนะฮะพยายามฝ่าพลังไปพยายามฝืนถุงมือ อีกแล้ว ทะลุดินอีกแล้ว <laughs> ทะลุดินนี่คือแบบหายไปเลยอะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าบั๊กหรือว่าเป็นพลังของ Dark peasant อยู่แล้วนะ ในการ ทุ่มลงไปแล้วเนี่ย จมดินครับ มีหน่วยกองเชียร์อยู่ในหมวดไหนละกองเชียร์ Secret หรือเปล่า เชียร์ลีดเดอร์นะ <laughs> เสริมความเร็วให้อาจารย์ อ่ะ มาลองดู โอ้โห วิ่งไปอย่างรวดเร็ว ถุงมือจับได้อยู่ดีนะฮะ ยังไง ยังไง กระเด็นมากระเด็นไป อ้าว เรียบร้อยครับ โดนต่อย หายไปเลย สู้ได้ครับ ต้องฝืนเข้าไปครับ ฝ่าเข้าไปให้ได้ เหลือเชียร์ลีดเดอร์คนหนึ่งโดนทุ่มไปฮะ อาจารย์ไซตามะก็โดนทุ่มเหมือนกัน ทุ่มลงไปอีกทีหนึ่งหายไปแล้วครับ เรียบร้อย จมดินไปคือแพ้เลยฮะ ถึงแม้ว่าจะแพ้ไปนะ แต่ว่าพลังก็พอจะประมือกับ Dark peasant ได้นะฮะ ตอนนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็น unit ที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้นะฮะสำหรับ Dark peasant นะครับ โอเคฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ